สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่สวนคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้จะออกมาเก็บบักเขือค่ะ เก็บบักเขือแล้วก็สับหน่อไม้ไปขายจ้ะ พอดีว่ามีคนสั่งหน่อไม้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็สับไปขายแล้วสองสามหน่อ แต่ว่ามีคนเพิ่นมาสั่งอีกเนาะค่ะ ก็เลยจะออกมาสับไปให้เพิ่นแล้วก็จะเก็บมะเขือไปขายพร้อมค่ะ นี่ก็อยู่ในแปลงมะเขือเฮาค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้า แต่ว่าเป็นมะเขือปลอดสารเนาะ กินแซ่บแล้วก็หวานดี เดี๋ยวจะเก็บไปขายกันเนาะค่ะ ถ้ามักวิดีโอนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามในเด้อจ้า นี่ก็เป็นกอไผ่ กอไผ่ที่ปลูกไว้ใหม่เนาะจ้ะ แถวนี้ทั้งแถวนะคะ เป็นกอไผ่ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็มีแปลงผักอยู่แซมอยู่น้ำร่องไผ่ค่ะ เพราะว่ากอไผ่ยังบ่ทันใหญ่เนาะ กำลังแตกแหนงขึ้นมาค่ะ เป็นไผ่ตงนะคะ ไผ่ตงลืมแล้งที่ปลูกได้แล้วประมาณปีหนึ่ง อันนี้เริ่มสับหน่อขายได้แล้วค่ะ แถวนี้เป็นกอไม้ค่ะ แต่ว่าแถวนี้ แถวนี้ที่อยู่ริมคูสระเนี่ยค่ะ สี่กอ ทั้งหมดสี่กอ อันนี้เป็นกอเก่าค่ะ กอเก่าได้ประมาณสามปีแล้วค่ะ นี่ค่ะหน่วยบักเขือของเฮา มีแต่ประมาณนี้แหละจ้ะ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็บ่ได้ฉีดยาพร้อมค่ะ เขาก็จะใบเขาก็จะเป็นเพลี้ยเป็นหยังแหน่ประมาณนี้แหละจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ซีเรียสเนาะ ก็เก็บกินเก็บขายอยู่พอปานนี้ล่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
You told me you don't really do
มีไผอยากได้แหนงหน่อไม้ไปต้มไปแกงบ่จ้ะ แต่ว่าทางนี้บ่ค่อยเก็บไปแกงดอกค่ะ มีแต่เก็บทิ้งเพราะว่ามีหน่อกินหลายอยู่เนาะ แหนงมันก็มีแต่ฟันถิ่มค่ะ ก่อนนี้ก็เริ่มมีหน่อหลายแล้วจ้ะ แต่ว่ายังหน่อบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งกออื่นก่อนเนาะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสับหน่อไม้กันจ้ะ มะเขือพอแล้วเนาะค่ะ สับหน่อไม้ไป
Commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
นี่หน่อ หนึ่งจ้ะ แต่ว่าอยู่ไหนไหนพุ่นกะมีหน่อหนึ่ง อยู่ในพุ่นกะหน่อหนึ่งค่ะ เห็นบ่
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
ได้แล้วค่ะ บักเขือหนึ่งย่ามเนาะค่ะ เก็บไปเท่านี้ก่อนแล้วก็หน่อไม้สามหน่อจ้ะ เอาไปแค่ที่มีคนสั่งก่อนจ้ะ นี่หน่อไม้สามหน่อ ได้ สองโลเกือบสองขีดค่ะ แต่ว่าจะคิดเพิ่นไปสองโลเลยเนาะ ขายอยู่ที่โลละ สามสิบบาทจ้า หน่อไม้สามหน่อ สองกิโลเนาะค่ะ แล้วก็บักเขือ บักเขือขายกิโลละสิบบาทจ้า ก็ใส่ไปเกินอยู่หน่อยนึง เสร็จแล้วจ้า สินค้าของเรามื้อนี้ กะ มะเขือได้ทั้งหมดสี่ห้าถุงเนาะจ้ะ กะเป็นห้าสิบบาท แล้วกะ หน่อไม้ หน่อไม้หกสิบบาทค่ะ สองกิโล สรุปว่ามื้อนี้เรากะ ได้เงินหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปขายกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้ เดินไปขายบ่ถึงสิบนาทีก็ได้แล้วเนาะจ้ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ